อ่ามาโอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wachi ที เอช Channel นะฮะ อยู่กันใน Ragnarok Online Gravity นะครับ ก็คลิปนี้ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการรี status เนาะคือน่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็พอนเตล่า นะฮะ ด้านบนจะเจอเจ้าตัวนี้นะครับอ่าชื่ออะไรอะ ไรโน่เหรอไรโน่ reset นะครับ เออ ก็ทีนี้เรื่องของการรีเนี่ยนะครับ เราสามารถมาฟังคำแนะนำได้นะ คือมันจะใช้หิน reset stone นะครับ ตามเลเวลของเรานะฮะ นี่เขาจะมีบอกนะครับ เห็นไหม คือถ้าเลเวลยังไม่ถึง สี่สิบ รีฟรีนะครับ รีฟรี แล้วก็เลเวล สี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ใช้ หนึ่ง ใช้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ เจ็ดสิบหก ขึ้นไปถึง แปดสิบห้า ก็จะใช้ สอง ชิ้นนะครับ แปดสิบหก ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้ สาม ชิ้น นะจำนวนที่ใช้ก็ตามนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็ใช้ สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปใช้ ห้า นะครับ เออ ก็เลเวลผมตอนนี้คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็จะใช้ที่ สาม ชิ้นนะครับ คือผมกดรีแล้วแหละ นะครับ ลืมให้ดูแต่แรก คือผมกดรีไปแล้วแล้วเพิ่งคิดได้ว่าควรอัดคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะฮะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องทำน้ำหนักเป็นศูนย์หรือเปล่านะครับ ผมทำมาเลย นะครับ ก็คือทำน้ำหนักของตัวเราเนี่ยให้มันเป็นศูนย์ให้มันเป็นศูนย์มาเลยนะครับ เพราะไม่แน่ใจมันจะต้องใช้หรือเปล่า นะครับ เออ ถ้ามันถ้าใครลองแบบใส่ของเตรียมตัวมาทำถ้ามันไม่ได้ก็ไปทำให้เป็นศูนย์ซะนะครับ เอาของเก็บใส่คงใส่คลังให้เรียบร้อย นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ ส่วนอันนี้คือผมอยู่ Chaos นะครับ เซิร์ฟ Chaos Channel B นะฮะ แล้วก็ถ้ามัน Channel A มันจะมีคนมานั่งขายอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ราคาก็ไม่รู้ว่ายังไงแกว่งน่าดูเลยฮะ ตั้งแต่ มีบอทบุกเซิร์ฟนะครับ เออ ตั้งแต่มีเหตุการณ์บอทอ่าบอทบุกเซิร์ฟค่าเงิน ค่าเงินผกผัน <laughs> นะครับ ค่าเงิน M ในเซิร์ฟเวอร์นี่แบบโอ้โห อยู่ไม่สุขเลยฮะ เออ ก็ไม่รู้ว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะครับ ผมดูคร่าวๆนะรู้สึกว่าประมาณล้านกลางๆล้านกลางๆเหยียบสองล้านเลยนะ เออ reset stone เม็ดหนึ่งอะแพงมากเลยนะ แพงมากนะครับ เราก็เลยเติมเอานะครับ เติมเอานะ ก็มา ก็ผมกดรีไปแล้วนะครับ เออ คือพอเราจะกดรีแล้วก็แค่เลือกดำเนินการเขาก็จะบอกว่าใช้ reset อ่า reset stone สามอันนะ แค่นั้นแหละ แล้วก็กด reset เสร็จปั๊บมันก็จะรีเลยนะครับ แล้วคือผมอัพมาหน่อยแล้วนะครับ ผมอัพมาหน่อยแล้ว เออ เป็นรีใหม่นะครับ ก็เหตุผลที่รีก็เพราะว่า จริงๆ status เดิมผมมันก็เล่นได้ชิวๆอยู่นะ คืออยากรีเพื่อที่ว่าจะไปอัพ luck ให้ได้ ให้ได้ไวที่สุดนะครับ เพราะของเดิมผมเนี่ย AGI มันเกินร้อยไปนิดนึงครับ มันใช้พอยเยอะก็เลยคิดว่าเดี๋ยว AGI เนี่ยจะเอาไว้เท่านี้ นะครับ จะเอาไว้แค่ เก้าสิบเก้า นี่แหละนะครับ น่าจะยังไม่อัพเยอะ แล้วน่าจะไปใส่ luck ใส่ luck กันยาวๆให้มันได้ร้อยยี่เพราะว่าผมได้รองเท้ามาครับ เป็นรองเท้า Tem luck นะครับ เออรองเท้า Temporal Boots luck นะเดี๋ยวจะไปให้ดูอีกทีนึงครับ เมื่อมีเมื่อมีค่า luck ร้อยยี่สิบ นะครับ มันจะทำให้เราอ่าตีติด critical แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เออ เพราะผมจะเล่นสาย cri ไงนะครับ จะเล่นสาย auto spell cri นะครับ ตอนนี้ strength เป็นหนึ่งทีนี้ผมกำลังลังเลอยู่ว่าผมจะอัพ strength ด้วยไหมนะครับ เพราะว่าคือถ้าอัพ strength ตอนนี้มันไม่ได้เอา damage นะ อัพเพื่อแบกของนะครับ เพราะว่า strength หนึ่งเนี่ยมันมันแบกของได้น้อยมากอาจจะอัพ นะครับกำลังลังเลอยู่นะทุกคน ตอนนี้คือผมกำลังลังเลอยู่นะฮะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะอัพ strength ได้มากได้น้อยด้วยนะฮะ เพราะว่าอยากจะให้ luck มันถึง ร้อยยี่สิบ ได้ไวๆนะครับ ก็ต้องคือเลเวลต้องเก็บอีกยาวๆอยู่แล้วนะครับ ต้องนู่นแหละเลเวลร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบนู่นแหละนะครับ ถึงจะได้อัพ luck ได้ร้อยยี่ผมว่านะน่าจะแถวๆนู้นเลยนะครับ ก็มา ทีนี้คือที่จะมาอัพให้ดูเพราะว่ามีหลายคนสงสัยมาพี่อัพ luck ทำไมนะครับเออว่าอัพ luck ทำไมครับค่า luck ช่วยเพิ่มอะไรใช่ไหมก็มาดูกันว่าค่า luck เพิ่มอะไรบ้างเดี๋ยวจะกดให้ดูเลยนะครับตอนนี้ luck หนึ่งนะครับ ก็กดไป ปั๊บ ปั๊บอ่าดูนะได้พลังโจมตีนะครับอ่าทั้งพลังโจมตีกายภาพแล้วก็พลังเวทเลยนะสำหรับค่า luck นะครับมันเพิ่มน้อยนะครับเออในในการอัพค่า status luck ที่เยอะมันเพิ่มน้อยเพิ่มฮิตเพิ่มฟรีนะครับเออเพิ่มค่าความแม่นยำเพิ่มค่าอ่าเพิ่มค่าการหลบหลีกด้วยนะครับเนี่ยเพิ่ม attack เพิ่มแม่นเพิ่มหลบนะครับที่ไม่เพิ่มก็คือพลังป้องกันกับเลือดแล้วก็ เอช พี นั่นแหละนะครับนี่เป็น point ของค่า luck เห็นปะอัพแล้วมันก็เพิ่มหลายๆอย่างนะครับเออมันก็ช่วยได้บ้างนะครับ คือถ้าเราไม่อยากไปอัพ status หลักที่เราอัพไปเยอะมากๆแล้วก็เอามาใส่ luck เพิ่มก็ได้อะไรแบบนี้นะครับก็ตอนนี้ ตั้งใจจะเอา luck ห้าสิบนะครับที่ตั้งใจไว้ ได้อยู่แหละ luck ห้าสิบ อ่ะใส่ไว้ห้าสิบก่อนนะครับ น่ารัก status สวยเลยนะ INT ห้าสิบ DEX ห้าสิบ luck ห้าสิบเออเอาสิ คือคือถ้าอัพ luck เต็มอ่ะมันเล่น critical อ่ะมันก็เล่นอ่า auto spell ได้นะครับเออคือมันตีโดนด้วย critical นะฮะตีโดนด้วย critical เวทออกอยู่นะครับแต่ประเด็นคือว่าเราจะ steal ไม่ติด นะครับ dex ไม่มีเนี่ย auto steal ไม่ติดเลยไม่ติดเลยนะครับเออนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยังยังต้องมี dex อยู่นะครับแต่ทีเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะอัพเยอะกว่านี้ไหมก็คือตอนนี้ผมจะค้างไว้ห้าสิบก่อนนะครับอันนี้แบบ คือผมสุ่มเองเลยนะครับ status นี่คือผมผมมโนเองเลยนะครับไม่ได้ไปลอกใครเท่าไหร่นะครับเออนะแล้วค่า VIT มันก็ช่วยได้นะคือเราฟาร์มพวก map map ชิวๆ map อ่าอ่าเรียกว่าพวก map ที่มันมอนเลเวลต่ำๆอ่ะคือเราแทบไม่ต้องปั๊มยาถ้าเรามี VIT ในระดับหนึ่ง VIT สักสามสิบอ่ะกำลังสวยนะครับก็คิดว่า VIT อะสามสิบ <laughs> นะอัพไปก่อนเลย VIT นะสามสิบนะครับเอาไว้ยาวๆเลยนะครับเพราะ VIT สามสิบมันก็ช่วยเรื่องของการ regen เลือดได้ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปถ้าเราไปตีมอนเลเวลต่ำๆแบบนานๆโดนทีโดนนิดโดนหน่อยเราไม่ต้องปั๊มยาเลยครับเออเลือดมันเด้งสู้ได้นะครับเลือดมันจะพอเด้งสู้ได้เองด้วยนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็คือแน่นอนแหละว่าบั้นปลายมันจะต้องมีเยอะนะครับแต่ตอนนี้เอาไว้เท่านี้ยาวๆเลยนะแล้วตอนนี้ผมเหลือ point อยู่สามร้อยห้าผมกำลังคิดอยู่เรื่อง strength นะครับ ว่าเราจะต้องอัพไหมนะครับก็ตอนนี้ status เราอ่ะเดี๋ยวผมคาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหาของมาใส่ก่อนนะเดี๋ยวกลับไปควักของมาจากคลังมาใส่ดูก่อนนะครับว่าจะยังไงดีกับค่า strength นะฮะ คือถ้าอัพ strength ก็คือผมไม่ได้จะอัพ strength ให้มันตีแรงแล้วอะคืออัพเพื่อแบกของ นะครับทีนี้อัพเพื่อแบกของเท่าเดิมที่อัพไว้มันคือสามสิบ นะครับซึ่งไม่รู้ว่าสามสิบมันเยอะไปหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมอยากให้ luck มันเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบไวๆ นะครับคือผมจะไปเน้น luck ให้มันเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบไวๆก็เลยมารีนะครับทุกคนอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่ผมใส่ของครบแล้วแล้วกันว่า status ออกมาประมาณไหน อ่ะโอเคครับมาก็ควักของมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตอนนี้ หน้าตาของสวมใส่ของผมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเออก็เงินหมดแล้วนะครับผลาญเกลี้ยงนะก็อ่ามีดใช้มีด Black Wing นะครับก็ที่ให้เคยดูกันไปใน part ที่แล้วนะครับแต่มีเพิ่มเติมคือไปออฟเพิ่มมานะครับไปออฟก่อแมว นะครับออฟก่อแมวได้นี่มาฟุกๆนะครับเออ Attack Speed บวกหนึ่งอันนี้คือบวกหนึ่งตรงๆเลยนะครับบวกหนึ่งตรงๆเลย นะฮะแล้วก็มีอันนี้อ่าเป็น sharp ได้ cri อ่านะครับ sharp level สองเป็น cri บวกเก้านะครับ ก็เหมือนมีการ เอส เพิ่มมาอีกใบเนาะอ่านะครับก็คือเป็นมีด cri อย่างที่ผมตั้งใจไว้เลยนะครับก็คือจะให้มันเป็นมีด cri เก็บเลเวลทีนี้อ่าผมออฟมีดอันนี้นะครับด้วยเหรียญ A class นะเออใช้เหรียญ A class coin ออฟที่เกาะแมวนะครับก็สามารถลบออฟได้ ถ้าเราได้ออฟที่ไม่ดีเราสามารถออฟลบแล้วก็ออฟใหม่ได้เรื่อยๆนะครับลบด้วยการใช้ Silver Wire หนึ่งอันนะฮะก็นี้ผมลบประมาณสองรอบ นะครับลองลบเล่นๆสองรอบนะครับรอบที่สามมันติดอันนี้มาเม็ดแรก นะครับพอติดอันนี้มาเม็ดแรกก็คือทีนี้ไอ้อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นอะไรก็ต้องใช้แล้วแหละนะครับเพราะว่าอันนี้มันออกยากเนาะก็เลยได้มานี้มาก็ยังดีครับอันนี้ไอ้ sharp เนี่ยมันมีเต็มที่เลเวลสามนะถ้าเราใช้เหรียญ A class เนาะแล้วก็คือถ้ามันถ้าเราถ้าเราได้เหรียญ C God นะครับเออถ้าเราลงดันไหวแล้วคือมีเหรียญ C God มาออฟหรือว่าดันเขาเปิดแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ดันเปิดหรือยังนะ ก็มันก็จะออฟได้ขั้นที่มันเยอะกว่าพวกนี้นะครับเออแต่แต่ตอนนี้ผมใช้แค่เหรียญ A class เนาะก็ไว้ถ้าได้เหรียญ C God เนี่ยแล้วงบเยอะๆเนี่ยแล้วก็สามารถลบออฟแล้วก็ไปทำใหม่ได้นะสำหรับออฟเกาะแมวนะครับเออตอนนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็ช่วยได้เยอะนะครับเออคือตอนนี้คือเรามี cri น่ะสิบแปดหน่วยเลยนะจากอาวุธเรานะครับก็คิดว่าจะเปลี่ยนมีดใช้ไม่ได้แหละผมจะต้องใช้อันนี้ไปยาวๆนะครับเออนะแล้วก็ได้ตีไว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ที่รี status เพราะว่าได้นี้มานะครับอ่า Temp Luck ครับ Temporal Luck Boost นั่นเองนะครับ ก็ถ้ามี luck ร้อยยี่สิบมันก็จะคีแรงขึ้นเนาะแต่ทีนี้ด้วยความที่เราไม่ใช่สายกายภาพนะครับเออมันไม่ใช่สายกายภาพอะคือ strength หนึ่งอย่างเงี้ยมันตีไม่แรงแน่นอนครับเออเราไปเบิ้ลใส่ไม่แรงแน่นอนแต่คือ ถ้าได้ติดคีแล้วมันแรงขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันก็ช่วยได้บ้างอะช่วยได้บ้างนะครับเพราะว่าถ้าเราอัพ luck เต็มอะแน่นอนแหละว่าเราจะคีกระจายแน่นอนนะครับเออพอ luck เต็มเนาะแล้วก็คือมันยังออฟไม่สุดด้วยนะครับเงินหมด นะก็ออฟนี้มาหนึ่งขั้นครับเออเป็น attack speed มาบวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับเออเงินหมดก่อนไม่มีเงินก็จะไปออฟเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็คิดว่า ไอ้มันแค่นี้แหละบวกหกนะครับไม่ตีบวกเจ็ดหรอกนะฮะบวกหกได้ก็ลุ้นลุ้นขี้จะแตกแล้วครับบวกหกเนี่ย <laughs> เออ นี่ผมตีผมกัดฟันตีนะอ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมใช้โอเลอ่าใช้อีลูเทพนะครับเออใช้อีลูเทพนะอ่าบวกสี่ขึ้นบวกห้าเนี่ยเก้าสิบเปอร์เนาะแล้วก็อ่าบวกห้าขึ้นบวกหกอีกเจ็ดสิบเปอร์ก็กัดฟันตีมันไปเลยครับเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแหละนะครับส่วนบวกเจ็ดนี่ ไว้ดู feeling ตัวเองทีนึงนะครับบวกเจ็ดมันยังมีไอ้นี่ไงไอ้เจ้า เอช ดี ใช่ป่ะ อ่าอีลู เอช ดี ที่ว่าถ้ามันตี fail ก็ไม่เป็นไรแต่มันจะตกกลับไปบวกห้านะครับเออเดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าทุกการอัปเกรดสามระดับมันจะได้อ่าบวก critical damage สองเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตอนนี้บวกหกก็ได้ละ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราจะอีกขั้นหนึ่งคือมันต้องตีไปถึงบวกเก้าเลยเนาะก็คิดว่าใส่เท่านี้ไปก่อนละกันตามงบครับงบน้อยก็มักน้อยนะฮะ นี่แหละก็เป็นเหตุผลที่ผมมา re status นะครับแล้วจะพยายามอัพ luck ให้มันได้เยอะๆแล้วก็อย่างที่เห็นค่า luck มันช่วยได้นะครับค่า luck มันก็ช่วยหลายๆอย่างนะครับเพิ่มโจมตีนิดนึงนะครับทั้งโจมตีธรรมดาแล้วก็โจมตีเวทนะครับแล้วก็เพิ่มค่า heat เพิ่มค่าฟรีนะครับมี luck เยอะๆมันก็ช่วยได้แต่แน่นอนแหละมันเพิ่มมันเพิ่มสู้ status หลักไม่ได้อยู่แล้วนะครับเออสำหรับสาย critical นะฮะก็จะออกมาประมาณนี้แล้วตอนนี้เหลือพออยู่สามร้อยห้า ก็คิดว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปเล่นดูก่อนนะครับดองไว้อย่างนี้ก่อนยังไม่อัพนะครับเออเอามาชั่งใจก่อนว่าจะอัพอะไรเพราะตอนนี้น้ำหนักดูดิ น้ำหนักผมตอนนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย อาตีไป หนึ่งพันสามร้อย ทับ สามพันสองร้อย นะครับ ก็คือ ผมเก็บขยะหรือพกยาเพิ่มได้อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ น้ำหนักมันก็จะเกิน ห้าสิบ ทันทีนะฮะ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องได้อัพแน่ๆ strength แบบกัดฟันกัดกัดฟันและกำหมัดมากเลยอะ คือแบบฟาร์มฟาร์มอยู่แล้วเก็บขยะเก็บคงเก็บของหรือน้ำหนักเกินมันก็ต้องกลับมาเนาะ เพราะว่าผมเล่นสายชิวๆอ่ะ คือน้ำหนักเกินไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับผมแน่นอนฮะ เพราะว่าเลือดมันจะไม่เด้ง เอส พี มันก็จะไม่เด้งเนาะ คือมันน่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับทุกคนแหละเนาะ เรื่องน้ำหนักเกินนะครับ เอออาจจะได้อัพนะ strength อ่ะ เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะครับ เออถ้าอัพก็คงอยู่ประมาณนั่นแหละ สิบยี่สิบ นะครับ เอาแบบให้มันแบกของเพิ่มนิดนึงอ่ะ คือของเดิมผมมา strength สามสิบ ของเดิม strength สามสิบอ่ะจำได้ว่ามันแบกน้ำหนักได้ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย หรือ สี่พันสองร้อย นี่แหละนะครับ ก็คือ ก็คือมากมากกว่านี้ประมาณพันหนึ่งก็เยอะนะ เยอะนะ เออ เยอะมากนะครับ นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าจะให้อัพสามสิบเท่าเดิมเนี่ย เดี๋ยว luck มันจะได้ช้า เดี๋ยว luck มันจะเต็มร้อยยี่ช้าไงเออเพราะว่าแน่นอนว่าเลเวลช่วงนี้มันหนืดแล้วครับ มันขึ้นยากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะ ดูกันยาวๆนะครับ ว่าผมจะ ไปอัพอะไรยังไงประมาณไหนต่อ ตอนนี้ค่า critical ของผมคือ สามสิบแปด นะครับ ก็ได้เครื่องประดับก็เป็นโคบอลแหละนะครับ อันหนึ่งอ้าว โคบอลอยู่ไหนอะ <laughs> โคบอลวะใส่ผิดอันปะโถ <laughs> แป๊บหนึ่ง ใส่ผิด เออ นี่ต้องโคบอลนะครับ นี่ได้ สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ถ้าใส่หมวกสายฟ้าเข้าไปด้วย นี่นะสี่สิบเจ็ด นะครับ cri เยอะอยู่ cri เยอะอยู่นะฮะ เออ น่าจะเบิ้ลได้ cri รัวๆอยู่นะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าอัพ luck เพิ่มก็น่าจะ cri มากอีกนะครับ เออ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ work ไม่ work แค่ไหนเนาะ ก็เดี๋ยวไปลอง test ตีๆให้ดูในดันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาที่จับบาโฟกันต่อนะฮะ เดี๋ยวไปลอง test ให้ดูเนาะ เผื่อใครอยากรู้ว่า status อย่างเงี้ยมันจะได้ออกมาประมาณไหนนะครับ เออ เดี๋ยวไป test ให้ดูกันแล้วกันนะฮะ ก็คิดว่าเดี๋ยวไปตีมาดุกเดี๋ยวจะเบื่อกัน เดี๋ยวเราลองเข้าไปตีในแม็กมาดูแล้วกันนะครับ ว่าไหวประมาณไหนเนาะ ผมลืมย้ายไป Channel B อันนี้ผมมาที่ A นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะ อ่า เดี๋ยว ผมเพียบเลย เรามาดูความคืบหน้ากันแป๊บหนึ่งครับ ก็ตอนนี้เรื่องของน้ำหนักนะครับ ก็คือมันเกือบๆที่จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละเนาะ ก็คือถ้าได้ประมาณ พันหกร้อย ไหมอ่า ถ้า พันหกร้อย มันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ของที่ผมพกมาก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ขยะยังไม่มีเลย นะครับ ขยะยังไม่ได้มีเลยที่พกอยู่นี่ไม่มีน้ำหนักนะ ไอ้พวกเหรียญเนี่ยน้ำหนักศูนย์หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ศูนย์ นะฮะ ก็จะมีอันนี้ อันนี้ที่น้ำหนักหนึ่งนะครับ ก็คือ Token of Siegfried เนาะ เรื่องของสวมใส่ก็พวกของอีเดนเนี่ยน้ำหนักศูนย์หมดเลยนะครับ ที่หนักๆก็มีหมวกนิดนึงนะครับ สามสิบ นะ มีพกหมวกมาสามใบไว้ใส่เล่นๆนะครับ พกหมวกมาสามใบอาวุธไม่มีเลย อาวุธพกมาอันเดียว อ่า ฮาปี้มาตีฮาปี้ก่อน อันนี้คือให้ดูเรื่องของการแบกของเนาะว่าแบบเนี่ยเราเราแทบไม่ได้แบกอะไรมาเลยเนี่ย มันประมาณไหน นะครับ ก็เนี่ยพวกยาก็มีเหลืองมา สี่สิบเจ็ด ขวดฮะ แล้วก็อ่าผมห้อยซื้ออันนี้มา สอง ขวดครับกะไว้ลองกดเล่นๆนะครับ ว่ามันจะ boost attack speed เราได้เท่าไหร่เนาะ ประมาณนี้นะครับ มีเร่งเขียวเร่งแดงนิดหน่อยเร่งแดงแปดขวดเร่งเขียวสองขวดนะคือเท่าที่เห็นเนี่ยผมว่าผมพกของมาไม่เยอะแหละนะ ของผมไม่ได้เยอะเลยนะครับ มีกัมเกิมนิดๆหน่อยๆนะครับ แค่นั้นเอง น้ำหนักก็แบบปริ่มๆแล้วคือเราพกยาได้น้อยมากครับ นี่เราพกยามา สี่สิบเจ็ด ขวดอะ ถ้าใครที่แบบชอบพกยาเยอะๆเนี่ยก็นั่นแหละ คิดว่าน่าจะได้อัพนะ คิดว่าน่าจะได้อัพนะครับ แต่เดี๋ยวลองไปตีดูก่อน ก็ตอนนี้ก็ตีคีเบาๆอย่างที่เห็นนั่นแหละสามร้อยตีธรรมดาร้อยกว่าๆสองร้อยมั้งเนี่ย strength หนึ่ง strength หนึ่ง นะก็ INT ห้าสิบเนาะมี เอส พี อยู่เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับนะตอนนี้นะของสวมใส่ของผมเนาะก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน ปึ๊บมาดูว่าจะต้องรีบวิ่งหนีหรือเปล่าเดี๋ยวโดนยิง skill ใส่ อ่าไม่ต้องงั้นเอามาบัฟไปปั๊บ ก็ไหนๆมี Storm Gust นะครับก็เดี๋ยวเลยว่าจะลองมาตีเล่นๆให้ดูกันสักนิดนึงนะว่าไหวไม่ไหวแค่ไหนเนาะ stat อย่างที่เห็นนะครับค่าฟงค่าฟรีนะ เจออะไรบ้างสิ <coughs> นี่เป็นอ่าชั้นแรกเนาะลาวาใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าลาวา dungeon ใช่ป่ะ อ้าวเหงาเลยเฮ้ย โอ้โหหามอนไม่เจอ อุ้ย สาย Rolling Thunder ตีไม่ขี้เลย นะครับ assassin อ่ากิโยตินคนนี้ตีไม่ขี้เลยฮะ อ้าวโห อ้าวผมลืมกดยา นะชนะเดี๋ยวจะไม่ไหวเอาเดี๋ยวจะไม่ไหวเอาวิ่งก่อนวิ่งก่อนลืมลืม อ่าเอาเร่งแดงเลยอ่าเร่งแดงได้หนึ่งแปดห้านะครับแล้วลองกินนี่ดูเนาะเอลิชใช่ไหม ปั๊บขึ้นมาหนึ่งหน่วย <laughs> นะครับเป็นหนึ่งแปดหกนี่คือลองซื้อมากินอัดดูนะครับเออว่ามันได้ประมาณไหน หูเร่งแดงนี่กินแค่เร่งแดงนี่คือขึ้นมาเยอะอยู่นะ ตีเร็วอยู่นะต้องไปหามุมสงบสงบนิดนึง ตรงนี้ได้ไหม Storm Gust ออกทีละประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ เจ็ดแปดร้อย INT ห้าสิบนะก็ไม่ได้แย่มากนะผมว่าก็พอฟาร์มฟาร์มที่ที่ได้อยู่หรือเปล่า แต่ว่า damage ของการตีธรรมดาเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับคือต่อให้อัพ strength สามสิบก็ช่วยได้นิดนึงอะนิดเดียวนิดเดียว ก็เลยคิดว่าคือตอนนี้ strength ที่ผมจะอัพก็คืออัพไว้แบกของนะครับ ก็อาจจะหรือเปล่า อาจจะเรียกว่าไงดีล่ะอาจจะอัพแค่ประมาณยี่สิบไหมเอาไว้แบกของนะครับดูก่อนนะ คือหนึ่งเลยมันก็ดีแหละนะครับคือเราจะได้ไปลง stat หลักอย่างอื่นได้เนาะอัพ INT เยอะๆอัพ luck เยอะๆอย่างนี้เอาไง แค่นั้นแหละ Ignition Break หน่อย ตูมเฮ้ยก็ได้อยู่สี่ห้าพันอยู่ <laughs> สี่ห้าพันอยู่ นะ ประมาณนี้ก็คือมี Storm Gust นะครับ INT ห้าสิบก็เวทก็ออกก็โอเคนะไม่ได้แย่มากแต่คือนั่นแหละถ้าเราจะให้มันแรงด้วยเวทมันก็ต้องแรงมากกว่านี้นะครับเราแน่นอนว่าเราไม่มีถ้าเราไม่มี strength เลยอ่ะ cri ออกดีนะครับถ้าเราอัพ luck ก็เยอะ cri มันจะออกดีแต่มันก็ออกเบาอยู่ดีไง น่าจะได้เรื่องแบบของความสะใจอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ stat ตอนนี้ก็ฟรีหลบสบายๆแหละนะมอนแถวนี้นะครับตีเราไม่ค่อยโดนหรอก จะโดนก็เป็น skill แหละนะครับที่จะโดนก็น่าจะโดน skill นะฮะ เออ ประมาณนี้นะครับคิดว่าเรื่องของ status ก็เดี๋ยวอัพ strength ซะหน่อยแล้วกันนะครับ คือของเดิมผมมี INT ยี่สิบไง นะครับทีนี้ผมไม่รู้ว่า INT ห้าสิบผมจะเล่นแล้วชินหรือเปล่าเออ INT ยี่สิบนี่คือผม spam skill ได้แทบจะเรื่อยๆนะเพราะเดี๋ยวมันก็เด้งก็เด้งเนาะ เยอะเฮ้ย wave นี้เยอะจังอ่ะอ้าวติดแข็งปะเด้แข็งกี่ตัวฮะโอ้โหแข็งนิดเดียว อ่ะ ปึ๊บปกติก็คือเดี๋ยวเราจะรอ cooldown ได้แล้วก็จะกด ไอ บี ยัดนะครับ ตับแบบนี้อ่าก็พอแบบ เล่นได้เพลินๆแหละนะครับแต่คือถ้าสายจริงจังเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะจำ Double Life มาตีดื้อๆนี่แหละเนาะถ้าสาย <laughs> ก็เรียกว่าสายตีจริงจังนะครับเขาก็จะอ่าไปจำ Double Life มากดเป็น buff ใช่ไหมแล้วก็เนี่ย auto spell คู่กันนะครับเออแต่แบบสายเลอะเทอะ <laughs> ใช้คำว่าเป็นสายเลอะเทอะนะเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยนะครับ คืออย่างน้อยมี skill กดใช้เล่นมันก็สนุกดี <laughs> มันก็สนุกดีนะครับถึงแม้มันจะกดได้ยากๆหน่อย เพราะว่าเงื่อนไขคือพอเนี่ย auto spell ติดแล้วมันจะต้องติด cooldown เนาะ นะประมาณนี้แล้วกันนะครับ stat ก็มันยังไม่ลงตัวเพราะเลเวลเราน้อยนะครับมาอัพเลยแล้วกัน strength ต้องเอานะครับผมว่าผมอัพแล้วกันนะครับ สักยี่สิบ แบกของเลย คือยี่สิบเนี่ยเพื่อแบกของเพียวๆ นะฮะแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเอา int เจ็ดสิบเท่าเดิมแล้วที่เหลือค่อยกด luck แล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องแรงด้วยเวทอะ เอา int เจ็ดสิบแล้วกันนะครับมันตีธรรมดาไม่แรงอยู่แล้วเอ้ยหกสิบก่อนไหม หกสิบตอนนี้ได้ เอส พี พันหนึ่งพอดี เอาแบบโลเลโลเลเลยอะตอนนี้ <laughs> ลังเลลังเลบวกโลเลเลยอะเออ คือ dex น้อยลงแล้ว dex เหลือแค่ห้าสิบนะครับของเดิมเนี่ยผมอัพ dex อยู่หกสิบนะครับ คือแบบอยากได้ไปหมดเลยอยากได้ไปหมดเลยไม่รู้ใครเข้าใจ feeling นี้ไหมแบบมันอยากได้ไปหมดเลยทำยังไงดี ตีไปก่อนตีไปก่อนคืออยู่ที่นี่มันก็อยู่ได้นะผมว่าอยู่ไม่ได้ลำบากอะไรนะอยู่สบายๆเลยแหละนะครับเนี่ย ตีมันแข็งก็ตีทีละตัวไปนะครับเออมันติดแข็งมันก็ช่วย save ตัวเองดีนะ เลเซอร์อู้เกิดมาตัว Storm Gust ต่อ เดี๋ยวตีไปก่อนตีไปก่อน ก็เมื่อกี้กด strength ก็ได้ attack เพิ่มขึ้นมาพอสมควรเนาะ strength ยี่สิบนะครับแต่คือที่อัพเนี่ยเอาไว้แบกของนั่นแหละ ดูน้ำหนักไหมอะตอนนี้ เป็น สามพันแปดร้อย นะครับเออตอนแรกเมื่อกี้มัน สามพันสองร้อย เนาะใช่ป่ะประมาณ สามพันสองร้อย หรือ สามพันสามร้อย ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับเอออัพ strength ยี่สิบเนี่ยได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาประมาณห้าร้อยนะ ห้าหกร้อยนะ ก็ช่วยช่วยแบกของได้เยอะเลยแหละห้าหกร้อยนี่เก็บขยะได้อีกเพียบเลย นะ เออห้าหกร้อยนี่เก็บขยะได้เยอะพกยาได้อีกเพียบเลยครับช่วยได้แหละเออคิดว่าประมาณนี้ก่อน นะครับแล้วถ้าอยากเพิ่มเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง นะฮะ ก็ทีนี้คิดว่าต้องอัพ int แล้วแหละเพราะว่าเราตีธรรมดาเบานะครับ critical นี่คือความสะใจส่วนตัวล้วนๆไม่ได้มีอะไรกับมันมาก นะครับที่เหลือก็คือจะต้องคอย buff ติดแข็งกันไป ที่ต้องทำก็คือจะต้องคอยกด buff หน่อยมี Bracer มันยังไม่เป็นไรเอ้ยผมกดผิด เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วไอ้นี่หมด อ่า Storm Gust หมดตีไปก่อนลูก โหมันเป็นขนาดใหญ่นะครับตีธรรมดาไม่เข้านะ เนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้เนาะ คือพอเจอมอนขนาดใหญ่นี่คือ damage หารสองทันทีนะครับตีเข้าแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับคนใช้มีดนะครับ แต่ว่าได้เวทนะครับเออได้ Storm Gust นี่ช่วยได้ครับอยู่ได้เลย มี Storm Gust นี่ชัดเจนมากครับในการเจอมอนที่มันขนาดเราไม่ได้นะครับอย่างน้อย Storm Gust มันโดนแรงอยู่ดูดิ นะครับพวกนี้แพ้น้ำเต็มๆเนาะโดน Storm Gust แรงอยู่ฮะ ก็จะราวๆนี้แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเรียกว่าเป็นการอัปเดต อัปเดตของผมแล้วกันนะครับอัปเดตเรื่องของในเลเวลเท่าเดิมนะครับเอออัปเดตเรื่องของสวมใส่แล้วกันตอนแรกที่ว่าจะไปตีมาดุกแล้วก็กลัวจะเบื่อกันตีมาดุกมันวัดอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะมอนมันเลเวลน้อย นะเอาแถวนี้แล้วกันนะว่าเราพออยู่ได้ไหมก็ก็พออยู่ได้นะก็พออยู่ได้นะ สรุปนะครับ int เจ็ดสิบแล้วกัน ต้องมีถึงเจ็ดสิบนะครับต้องมีละต้องมีถึงเจ็ดสิบนะครับ เพราะว่ามันต้องให้แรงด้วยเวทเนาะคือถ้ามียิ่งเยอะยิ่งดีนะครับสำหรับสาย auto spell ก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะก็คือว่ายิ่งตีไวเท่าไหร่ยิ่งดีครับเวทจะได้ออกรัวๆนะครับตีไวเวทออกรัวๆแล้วก็ยิ่ง int เยอะก็จะยิ่งแรงนะครับเพราะว่าเราหาอาวุธที่มันบวกพลังเวทตรงๆไม่ค่อยจะได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้ใช้ค่า int ในการเข้ามาช่วย นะฮะก็ทีนี้ผมอยากทะลึ่งเล่น cri นั่นแหละนะครับก็ไปเสียตังค์ซื้อเทม luck มาแล้วทำไงได้ <laughs> นะฮะเออนะฮะแต่นี้เป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆนะฮะเอออยากให้มันตี cri เบิ้ลมันๆ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวอัพให้ดูก่อนเลยกด luck ไปเลยครับไม่ต้องคิดเยอะแล้วเอาแม่งไปเลย อ่าได้ luck ที่หกสิบห้านะครับ แล้วก็ถ้าคือถ้าเราไม่ได้เน้นตีไวแล้วก็เปลี่ยนหมวกเป็นหมวกสายฟ้ามาเล่นได้นะครับอ่า ก็เปลี่ยนหมวกเนี่ย attack speed ไม่ตกนะครับหนึ่งแปดหกเท่าเดิมนะ อ่า attack speed เท่าเดิมอยู่นะครับก็จะได้ค่าคีเพิ่มครับมีคีอยู่ห้าสิบสองนะฮะแล้วก็ นั่นแหละจะได้ตีติดไอ้นี่ด้วยครับ Thunderstorm เนาะอยู่ได้นะเนี่ยอยู่อยู่ได้สบายๆนะครับ ใครมีพระคู่ใจสักตัวหนึ่งก็จะอยู่อยู่ได้ดีกว่านี้อีกนะครับก็นี่เต็มที่ก็อาจจะปั๊มบ้างนะครับก็ปั๊มปั๊มตีตีไป นี่ Thunderstorm ลงโชว์เด็กไปดิ ก็ถ้ามันติด Storm Gust นี่เราก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็ไล่เคาะทีละตัวครับถ้าจะเน้น safe safe นะฮะ ก็ไล่เคาะไอ้ตัวที่มันไม่แข็งก่อนเนาะเออมันไม่แข็งก็ไล่เคาะไปเก็บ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 อันนี้แพงไหมอ่ะบอกผมไม่เคยมาเก็บเลเวลที่นี่ก็เลยไม่รู้นะ คือไปอยู่แมกมาลิงมานะครับแล้วหลังจากแมกมาลิงเนี่ยก็ไปหุ่นเลย นะครับไม่ไม่เคยมาอยู่ที่นี่ก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรมากนะว่าที่นี่มันขยะแพงไม่แพงยังไง นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกันแล้วกันนะก็เอาใจช่วยนะ เอาใจช่วย Shadow Chaser ทุกคนที่เล่นอยู่นะครับเออนะฮะลองดูแล้วกันนะถ้าคิดว่า ถ้าคิดว่าเราเล่นแล้วมันสนุกก็เล่นกันต่อไปนะครับคือผมเล่นได้แหละนะครับคือผมเล่นไม่รีบอยู่แล้วนะครับแน่นอนแหละว่าเราเล่นยากนะครับไม่ค่อยมีใครรับตี้ใช่ไหมลูกแม่น้อย damage ก็ไม่ค่อยมีนะครับมันไปไม่สุดสักทางนะครับมันเน้นหลากหลายเน้นว่าเล่นสนุกนะครับใครที่เล่น Ragnarok ก็แนะนำว่า หาตัวที่เราหาตัวที่มันใช่สำหรับเราเนาะคือเอาอาชีพที่เราเล่นแล้วสนุกดีกว่านะครับมันจะได้เล่นได้นานนะครับอย่าไปตามกระแสอย่าไปอินเทรนด์มากบางตัวมันอาจจะเก่งมันอาจจะเออเก่งฟาร์มดีคนต้องการนะครับเอออะไรแบบนี้นะแต่คือถ้าเราเล่นแล้วเราเล่นได้ไม่สนุกอ่ะยังไงมันก็เล่นได้ไม่นานนะครับและยิ่งช่วงนี้ในบอทระบาดด้วยนะครับวันนี้ผมลงคลิปในบอทระบาดด้วยนะครับสิ่งที่จะทำให้มันอยู่รอดได้ก็มีแค่ใจรักเท่านั้นแหละครับเออถ้าเราเล่นแล้วเราสนุกก็เล่นกันต่อไปนะครับยังไงเอาใจช่วยทุกๆคนนะฮะคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อันนี้แถมให้นะครับ ก็มาตอนนี้คือได้ skill ใหม่มานะครับเป็น heal นะครับ ได้ heal สิบมาครับเอาไปใช้เก็บเลเวลที่นี่นั่นแหละนะครับ ก็จะดูสบายๆขึ้นนิดนึงเดี๋ยวขอเคลียร์ wave ตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ใส่หมวกปาโฟมานะฮะ ตอนนี้ก็ติด Adrenaline Rush นะครับตี Attack Speed หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ แต่มันจะดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ มี Storm Gust ลงรัวๆเลย นะครับ อยู่ในแมกมาชั้นแรกเนี่ยเราใช้แค่ Storm Gust ก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอา heal มาใช้ก็ได้ เราจะได้ประหยัดปั๊ม นะครับ สายประหยัดปั๊มที่แท้ true ฮะก็เล่นไป heal ไปฮะ ชิวๆ นะครับนี่ heal ทีละพันสามนะครับ โดย int เท่านี้นะ นะครับ ใครที่เห็นอยู่ก็ int ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการได้รับ heal มาเนี่ยผมจำด้วย reproduce นะ ผมจำด้วย skill class สามมานะครับ ก็คือใส่เสื้ออีวิดูเนาะ คือตอนที่ stream อยู่มีคนใจดีฮะบอกว่าสนใจไหมเขามีให้พร้อมเลยนะครับ มีเสื้อให้ยืมใส่ แล้วก็มีพระมาฮิวให้ด้วยครับ ก็เลยเอามาใช้เลยแล้วกันนะครับ จะได้แบบเก็บเลเวลชิวๆเนาะปัญหาเรื่องของการที่เราแบกยาได้ไม่เยอะเนี่ย มันจะได้โดนตัดไปครับ แต่ว่าเราก็จะเสียหนึ่ง skill นะ เออสำหรับใครที่แบบเล่นลาวาโฟเล่น ดูเบิลไลท์อะไรพวกนี้นะครับ เออก็จะไม่มีนะครับ หรือถ้าจะอยากมีพวกนั้นอยู่ก็เราก็จะไม่มี auto spell เวทเนาะก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ผมว่าที่นี่ Storm Gust ยังไงก็ยังสำคัญ นะครับ ก็เลยเน้นเอา Storm Gust ไว้นะครับ เออแล้วก็คือจำด้วย reproduce เอานะสำหรับการ heal นะ ก็สบายแน่นอนครับ น่าจะไปได้ทุกที่เลยอ่ะนะครับ เออเดี๋ยวเจอพวกนี้ชิวๆฮะ เราไม่ได้มีการ์ดพาสนามากันไฟเราไม่ได้มีการ์ดพาสนามากันไฟ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มัน skill มา มันตีแล้วไม่โดนอยู่แล้วนะครับ มันเราจะโดนแค่ skill ก็ถึงเวลาก็ heal เอา เออ heal สบายๆครับ int เยอะ เอส พี เยอะ เก็บเลเวลแบบชิวๆเลยครับ ทีนี้เผื่อบางคนสงสัยว่าลงชั้นสองไหวไหม ผมลองลงไปเลยมาแล้วนะครับ มันเคลียร์มอนไม่ค่อยทันนะครับ คือมันมีปัญหาอยู่ตัวเดียวเลยไอ้ Nightmare มีปัญหากับ Nightmare Terror ครับ เพราะว่า Nightmare Terror เนี่ยมันเป็นขนาดใหญ่นะครับ ตีไม่เข้าครับ มีดเราเบิ้ลไม่เข้าไม่พอ อ่า กันเวทด้วยนะครับ เออ Nightmare นี่กันทุกธาตุเลยครับ ไม่กันที่ไม่กันก็คือธาตุธรรมดานะครับ กับธาตุศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วทีนี้คือ Storm Gust ไม่เข้าเลยครับ Storm Gust เข้าแค่ประมาณสองร้อยนะครับ แล้วตีธรรมดาก็เข้าแค่ประมาณสองร้อยเช่นกันครับ แล้วเลือดมันเป็นหมื่นเลย นะครับ คือตีพักใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เดินลงไปให้ดูก็ได้เผื่อใครสนใจนะ เออ คือแล้วคือเอาจริงๆก็คือถ้ามีพื้นที่มันก็ไล่เคลียร์ได้แหละ เพราะว่าเน้น Storm Gust แข็งเคาะทีละตัวเอาอะไรแบบนี้นะ มันก็ได้แต่มันจะนานครับ แล้วคือแมกมาชั้นสองมันค่อนข้างฮิตนะครับ คนก็เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะแจมเราอยู่แล้วแหละมอนเยอะ นะครับ คือเราแช่ทิ้งไว้เพียบเลยอะ เราแช่ทิ้งไว้เพียบเลยครับ คือมันตีไม่ทันนะครับ เพราะว่า Nightmare มันเยอะ นะครับ Nightmare Terror มันเยอะมากด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไล่ๆตีลงไปให้ดูนะครับนี้แถมท้ายคลิปนิดนึงนะครับ ว่าพอดีว่าก่อนที่จะตัดคลิปนี้นะมันมี ได้มาพอดีนะครับ เออได้ของมาเล่นพอดี นะเนี่ย คือถ้าเจอมอนขนาดใหญ่คือเราจะแย่ทันทีนะเราจะตีไม่เข้าเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเรา ถ้ามันกันเวท เออ ถ้ามันกันเวทหรือว่ากันธาตุที่เรามีตอนนั้นปั๊บเนี่ย มันจะยาว มันจะหยาบเลย ใช้เวลาฆ่านานมากนะครับ แล้วคือแบบหมวกวาโฟที่ติด Adrenaline Rush เนี่ย attack speed ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ย ตับเป็นชาติเลยเหมือนกันครับ ตีไม่เข้าอ่ะ เวทก็ไม่เข้า จะถึง warp แล้วเดี๋ยวผมจะลองลงไปดูให้สักแป๊บหนึ่งนะครับนี้ ผมมาดักกลางทางเขาเนี่ย อ่าเราต้องไปหาหลุมอยู่ฮิวปะ อยู่ได้อยู่ได้นะถ้ามีพื้นที่สักหลุมนึงให้เราอยู่ก็อยู่ได้แหละนะครับ แต่นั่นคือผมไม่แน่ใจผมไปดักเนี่ย คือทันนี้คนมันเยอะนะเจ้าถิ่นมันเยอะนะครับเราจะต้องหาหลุมที่มันฟรีๆนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็เนี่ยตอนนี้ติดอะดรีนาลีนอ่าติด adrenaline rush อยู่ด้วยนะครับติดง่ายอยู่นะติดไม่ยากนะครับอะดรีนาลีนเนี่ยติดไม่ยาก นะพอมอนเยอะๆแล้วเราตี ได้ตีเรื่อยๆมันติดไม่ยากอ่ะนี่นี่ได้ตัวแล้วดูดิ เนี่ยผมก็เบิ้ลเข้าอย่างที่เห็นนะครับอ่าเนี่ยใช้เวลาตีนานนี่นี่คือมันติด adrenaline rush นะครับถ้าไม่ติดน่ะหยาบอยู่ นะครับคือถ้าไม่ติดก็ตีกันพักหนึ่งเหมือนกัน เนี่ยแต่ไม่มีปัญหานะครับมอนเยอะไม่มีปัญหาถ้าเรา Storm Gust ออกนะครับอย่างที่เห็นเนี่ย ถ้า Storm Gust ออกเนี่ยไล่เคาะทีละตัวได้เลยนะครับ แต่นั่นแหละอันนี้คือเรามีฮิวไงนะครับอาศัยว่าเราฮิวมันจะได้ประหยัดปั๊มเนาะประหยัดปั๊มเพราะว่ามาชั้นเนี่ยถ้าต้องใช้ปั๊มผมว่าก็ลำบากอยู่ นะแต่ถ้าใครทุนหนาแล้วแบบแบกยาได้เยอะๆเนี่ยก็ปั๊มก็ได้นะ ปั๊มเอาแล้วก็เรียกว่าไงล่ะ Lava Flow ก็ได้นะเออใช้ Lava Flow เหมือนจะตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันเป็น Nightmare Terror นะฮะ มันต้องโดน Lava Flow แหละนะครับเพราะว่ามีดจิ้มไม่เข้าไปแล้วหนึ่งนะครับเวทก็ไม่ค่อยจะเข้าเนี่ยเราแข็งเอาไว้ได้ยับยับเลยฮะ แล้วก็จะพยายามให้ได้ตีนะเราพยายามอย่าปล่อย dead air นะครับแต่มันหลุดแข็งมาพร้อมกันเราตายนะ หลุดแข็งพร้อมกันเราตายนะ พยายามตีไว้นะฮะตีสักตัวหนึ่งตีให้ Gust ออกเรื่อยๆไว้นะครับตีให้ Storm Gust ออกเรื่อยๆไว้ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ แล้วถึงเวลาเดี๋ยวรอคนก็เดินผ่านมาเดี๋ยวเขาก็แจมเองแหละนะครับเออรอคนแจมช่วยเอาแล้วกันอะไรเงี้ยนะ เนี่ยผมพยายามไล่ตีเรื่อยๆอยู่นะครับ ตีให้ได้นะอ่าติด adrenaline rush มาหวดยับ หวดยับไปก่อนที่ Nightmare Terror ฮะ โฟกัสไปก่อนเลยครับไอตัวโจทย์เรา เนี่ยมาถึงเวลาเขา มีคนหมั่นไส้แต่เขาก็วนมาแจมเองแหละนะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ชั้นแรกดีกว่านะอยู่ชั้นแรกอยู่ง่ายกว่านี่เห็นป่ะผมตี Nightmare Terror ไม่เข้าเลยนะ ดีที่ว่าได้ cri นะครับเออยังมี cri มาช่วย cri เบิ้ลหกร้อยนะ นี่คือ cri เบิ้ลเข้าหกร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ ติดบ่อยอยู่นะคือถ้ามอนลุมเรารัวเนี่ยไม่ต้องมีไม่ต้องไปหาจับบาโฟก็ได้ครับถ้ามอนได้ลุมเราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ ติดเรื่อยๆแน่นอนครับ Attack Speed ตอนนี้หนึ่งเก้าหนึ่งนะหนึ่งเก้าหนึ่งนะเจ้าของเท่าที่เห็นนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับคิดว่าเดี๋ยวจะลงกลับไปชั้นแรกแล้วนะอยู่นี่เหมือนว่าขวางทาง เหมือนขวางทางคนเขาลากกันยังไงก็ไม่รู้ว่าเอ้ยแต่โค้งนี้มันอยู่ได้นี่โค้งนี้ไม่มีคนนี่ เอองั้นอยู่แป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้นะครับวันนี้แถมให้ท้ายคลิปนิดนึงเนาะเออสำหรับการแบบเอาฮิวมาใช้นะ นี่คือเอาฮิวแล้วก็ Storm Gust อย่างเดียวนะครับก็เล่นชิวๆไปฮะเราประมาณนี้เนาะ